เอาอะไรมาอีกแล้ว เอาอะไรมาอีก โอ้ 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 ตายละ เอากิ้งก่า หรือกระปอมมาอีกแล้ว เอากระปอมมาอีกแล้ว อืม อืม แต่ทำอะไรมันไม่ได้นะกระปอม กิ้งก่า มันกัดเอา มันก็กัดเอา อืม มาละ มาละ ผู้ร่วม ผู้ร่วม ทีมสมทบ ทีมสมทบ แต่สู้กิ้งก่าไม่ได้นะเพื่อนๆ สู้กิ้งก่าไม่ได้ เดี๋ยว เตรียมจะกัดปากแล้วนะ เห็นไหม เห็นไหม เตรียมจะกัดปากแล้วนะ เห็นไหม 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 เตรียมจะกัดปากแล้ว สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็ไป สู้ไม่ได้ เดี๋ยวกิ้งก่าก็ไปเพื่อนๆ สู้ไม่ได้ อืม เอางับปาก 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 งับปาก ไม่ต้องเป็นห่วงกิ้งก่านะ รับรองว่า ไม่ตายค่ะ ไม่ตาย รับรองไม่ตายค่ะ เดี๋ยวกิ้งก่าเขาก็กลับสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม